เอาเลย
สวัสดีคุณแซมพอดี นะ
สวัสดีคุณไตรภูมิรู้ทันคนอ่า
วันนี้ วันนี้ต้องพยายามก็เรียกว่าพูด
เป็นยังไง
ไม่ใช้เสียงเยอะหน่อยเพราะว่า เมื่อวานพูดแล้วรู้สึกคอแห้ง แต่วันนี้ผมเอารูป
อ่าใช่ไหม
คุณสุนะ <laughs> คุณสุ
เออคุณสุ
เอารูปคุณสุ
คุณสุ
มาไว้เบื้องหลังผม
อืมนี่ไม่ธรรมดา
หลายคน อาจจะไม่ เข้าใจว่าคุณสุคือใคร เขาผู้นี้ คือแม่ทัพ ผู้ปราบ จริงๆเนี่ย ปราบอิทธิฤทธิ์ของขงเบ้งนะ นี่คือสุมาอี้
อืม สุมาอี้
อ่าสุมาอี้
อืม
ต้นเขาเรียกต้นทางและต้นกำเนิดที่ รวบรวม ก๊ก <laughs> ทั้งสามก๊ก
รวบรวม
ให้เป็นหนึ่งเดียว
ทั้งสามก๊กเข้ามา
อ่า
อืม
ดูคำพูดคำคมของสุมาอี้ ถึงแม้จะเป็น ก็เรียกว่าผู้เขียนหรือเป็นวรรณกรรม แต่มันมีร่องรอย มันมีร่องรอยของความจริง สุมาอี้ เปรียบเปยว่า ชนะใจฮ่องเต้ ได้เป็นขุนนาง
ได้เป็นขุนนาง
ชนะใจขุนนาง ได้เป็นเจ้าแฟน
เจ้า
ชนะใจเจ้าแฟน ได้เป็น อมาตย์ ชนะใจทวยราช ได้เป็นฮ่องเต้โอ้ไอตัวนี้
โอ้โห
ตัวนี้สำคัญนะ
โอ้โห
เออ
คำคมมาก อืมคมแล้วก็
ผมมาก
แฝงความจริงไว้ เยอะมาก
เออแฝงความจริงไว้เยอะมากเลยแล้วเรื่องนี้ ผมถึงได้บอกว่ามันไม่ธรรมดา
ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา
อ่า
อืม
เพราะคุณสุเนี่ย <laughs> เราจะพูดว่าคุณสุเรียกเขาว่าคุณสุ มาอี
อืม
<laughs> คุณสุมาอี้นี่ ก็เป็นแม่ทัพที่ไม่ธรรมดา คือ เป็นแม่ทัพที่ โจผีอ่ะ คือโจผีนี่เป็นลูกชายของโจโฉ
โจโฉอืม
ซึ่งโจโฉก่อนตายเนี่ย พอโจโฉนะตอนนั้นก็ขึ้น เป็นเจ้า ฝ่ายบุยก๊กอ่า
อืม
แต่ก่อนที่โจโฉจะตายก็กระซิบ บอกลูกชาย ที่จะขึ้นมาสืบทอดอำนาจแทนเนี่ยคือโจผีนะ ว่าแม่ทัพที่ จะเป็นที่รู้ใจและจะชนะทุกอย่างได้ จะต้องไปเรียกใช้เขานะคือสุมาอี้ เพราะสุมาอี้ไม่มีบทบาทเป็นแม่ทัพในกอง ของก๊กวุยเลยนะฮะ วุยก๊กเนี่ย คือไม่ได้มีบทบาทแต่ ก่อนตายก็บอกกับโจผี ที่เป็น ก็เรียกเหมือนรัชทายาท
อืม
ว่าให้ไปพูดคุยแล้วเชิญ สุมาอี้เนี่ยมาเป็นแม่ทัพ เพราะคนคนนี้แหละ ที่จะปราบขงเบ้งได้ เออไม่ธรรมดานะ
เออ
บุคคลคนนี้
โจโฉก็ พูดง่ายๆว่าฝากมรดกไว้ให้โจผีอะนะ
อ่าฝากมรดกไว้ให้โจผีอ่ะ ทำไมเราถึง มีเรื่องมาเปรียบเปรยนะ อ่า มีเรื่องมาเปรียบเปรย เรื่องเกี่ยวกับสามก๊กมันมีอะไรนี่ที่ซ่อนเร้นอยู่ลึกๆแล้วก็ไม่ธรรมดา นะ
ใช่ใช่
แล้วยิ่งมายุคสมัยนี้นะ แต่ ยุคสมัยเนี่ยมันเป็นเรื่องของการที่จะต้องมี วิวัฒนาการทางความคิดนะร่วมยุคร่วมสมัย
อืม อืม
อ่า คุณแซม มีความคิดเห็นเป็นยังไง
เออคือ คือเรื่องสามก๊กเนี่ยผม ผมผมได้อ่านมาตั้งแต่สมัยยังเป็น วัยรุ่นแล้วก็ อาจารย์หลายๆคนที่สอนเนี่ย แต่ละคนต่างชื่นชมชื่นชอบว่าหนังสือ พงศาวดารที่น่าอ่านที่สุดที่เขายกย่องเป็นอันดับหนึ่งก็คือสามก๊ก ผมก็อ่านตามแล้วก็พยายามทำความเข้าใจก็ปรากฏว่าได้ได้หลักการในชั้นเชิงของการสงคราม
อ่า
การปกครองการจัดการการบริหาร โอ้ยหลายสิ่งหลายอย่างจริงๆหนังสือเล่มนี้มันสอนอยู่ในตัวมันเอง นะฮะ
แล้ว จุดเด่น จุดเด่นของการเขียนวรรณกรรมสามก๊ก มันก็อิงกับเรื่องของความจริง
ความความจริงเป็นพงศาวดารใช่มีส่วนของความจริง
ทางอารมณ์ แล้ว
เข้ามามากเลยทีเดียว
เรื่องราวเหล่านี้คุณแซมเชื่อไหม ผมสรุปเลยว่า เริ่มต้น ก็มาจากผู้หญิง
อืม
เริ่มต้นเนื้อเรื่องเนี่ย ก็มาจากผู้หญิง
พูดถึงใคร
เข้มงวด เข้มงวดสุดๆจนปราบ ปราบขงเบ้งซึ่งเป็นปรมาจารย์ที่สุดยอดของฝ่ายจกก๊ก หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งคือจูกัดเหลียง นะ ก็ใช้ เรียกอารมณ์ ในการรบและ ก็เรียกว่า เข็นกันเรื่องของอารมณ์อิสตรี
อ่า
เออไอตัวนี้เดี๋ยวเราจะมาเล่าว่าทำไมอิสตรี
อ่า เออ
ถึงมีความยิ่งใหญ่ อิสตรีนี่ครองใจนะ
อืม
แล้วใครว่าอิสตรีนี่ เป็นผู้ที่ทำให้ทุกอย่างเนี่ยเกิดการเปลี่ยนแปลงได้นะ
อืม
คุณจะไม่ใช่หรือเปล่าล่ะ
โอ้ใช่เลยอิสตรีนี่มีบทบาทสำคัญในโลกนี้มากเลย และนับวันเนี่ยคือจริงๆมีมาตั้งแต่โบราณโบราณโบราณแล้วล่ะแต่ว่า ก็ถูกปกปิดถูกอะไรที่ไม่เปิดเผยหลายๆอย่างแล้วก็ถูกคล้ายๆกับ เอ่อดูดูดูแคลนน่ะนะ แต่ต่อไปนี้ผมคิดว่าอิสตรีจะมีบทบาทมากขึ้นมากขึ้นนะฮะสตรีจะเข้าใจ เอ่อ บทบาทของตัวเองและศักยภาพของตัวเองมากขึ้นจนกระทั่ง ผมว่ามาทัดเทียมกับ ผู้ชายแล้วล่ะ ในความเห็นผม
แต่แต่ ความเป็นชายนี่ก็ยังคิดว่าตัวเองนี่แกร่ง
อืม
ตัวเองนี่แกร่ง นักรบ นักรบพอที่สุดมันจะมาสู้นักรักได้ยังไง
อืม
นะ นักรักนี่แหละ ผมบอกได้เลยว่าตัวเนี้ยมันจะเป็นตัว ทำให้เกิด โครงสร้างของการ balance การปกครองเนี่ย
ถูกต้อง
มันจะต้องใช้ก็เรียกว่าต้องเข้าใจนะ จริงๆเนี่ยผู้ชายเนี่ยแข็ง แข็งสุดๆแต่พอที่สุดก็แพ้อิสตรี
แข็งนอก อ่อนใน
<laughs> มันมันแข็งแต่ข้างนอกนะแต่ข้างในเนี่ยมันอ่อน
อืม
มันอ่อนไหว นะอ่อนไหวง่าย ใช่ไหม แล้วไอ้ที่แข็งกันจริงๆนะพอที่สุดเนี่ย ใช่ไหม แม่ทัพนายกองทั้งหลายแหล่เนี่ยพอกลับบ้านเนี่ยไปเจอหน้าเมียเขา เมียเป็นแม่บ้านเนี่ยโอ้โห สุดท้ายอะ แม่บ้านเนี่ย ชนะนะ <laughs> ชนะไอ้ความแข็งกร้าว โอ้ ออกไปข้างนอกเนี่ย เครื่องแบบทหารเครื่องแบบตำรวจดูยิ่งใหญ่ทำมัดทำแมง
ยิ่งใหญ่
ก็ถอดคราบไอ้ไอ้ไอ้คำว่านักรบหรือนักเลงออกแค่นั้นแหละ โอ้โหพอเข้ามาอยู่ในบ้านเสร็จ เสร็จแม่บ้าน เสร็จแม่บ้าน เอ่อ คุณแซมเห็นไหมเรื่องตรงนี้มันมันมันสุดยอดกันอยู่ตรงนี้นะ
เป็นมันเป็นเช่นนั้น อืมมันเป็นเช่นนั้นมันเป็นเช่นนั้น
มันสุดยอดตรงนี้ แต่นี่ไอ้ทุกคนน่ะคิดว่าโอ้โหกูเนี่ย อะไรกูเนี่ยนักรบ กูต้องทะลุทะลวง กูจะต้องชนะ คือกูนี่คือผู้ชนะสิบทิศแต่ไม่รู้ทิศ <laughs> แต่ทุกทิศน่ะโดน
อืม
อิสตรีควบคุมและกำกับหมด เห็นไหม สุดท้ายแล้ว ผู้ชายเนี่ย ก็กลายเป็นแค่ชายกระโปรงของอิสตรี
อืม
เรื่องนี้เรื่องจริงนะ <laughs> ผู้ชายที่ว่าแข็งกร้าวนะแข็งแกร่งเนี่ย
<laughs>
สุดท้ายก็คือชายกระโปรงนะ นะ การบริหารจัดการทั้งหลายแหล่เนี่ย สุดท้ายแล้ว ก็สู้แม่บ้านไม่ได้ว่าแม่บ้านกลับมาเนี่ยโอ้ฤทธิ์เดช นักรบนี่ต้องยอมสยบเนี่ยนะ นี่คือ
เออ อันนี้
เรื่องก็เรียกกันเรื่องต้น
จริง เรื่องจริงเลย
ต้นเรื่องว่าทำไมคำว่าสุเนี่ย ใช่ไหม สุนี่มันจริงๆจุดเริ่มต้นของอิสตรีทั้งนั้นเลยในเรื่องวรรณกรรมสามก๊ก แล้วการรวมสามก๊กได้ก็มาจาก เค้าโครงของอารมณ์อิสตรีที่สามารถสยบ สยบก็เรียกว่าสยบจกก๊กก็ได้ นะมาง้อก๊กก็ลาบคาบ เรียบร้อย จนกลายเป็นจีนเดียว <laughs> นี่ไงจีนเดียว ไอ้นี่แหละเรื่องพวกนี้ ถึงได้บอกว่า มันเหมือนเป็น ก็เรียกว่าวงเวียนนะ ก็เรียก การย่ำรอยเท้า เดิมดังนั้น แล้วปีปีนี้เนี่ยมันเป็นปีที่ก็เรียกว่าท้าทาย ท้าทายมาก เพราะว่าเรื่องทุกเรื่องเนี่ย มันล้วนเกิดจากปฏิกิริยาของ เขาเรียกว่าอิสตรีทั้งนั้นเลย แล้วเป็นเรื่องของอาหารทั้งนั้น อ่ะ อาหารที่สำคัญที่สุดคุณแซมว่าคืออะไรเออ ต้องถามกัน
โอ้ ถ้าถามผมผมก็ตอบได้เลยว่า อาหารที่สำคัญก็คือก็คืออารมณ์
โอ้ไอ้นี่แต่ตรงนี้มันใช่เลย แล้วผู้ที่สร้างอารมณ์ได้มาก คือสตรีนะ
แน่นอนอิสตรีนั้นเป็น เขาเรียกว่า เป็นเจ้าแม่แห่งอารมณ์
อ่า ผู้ชายเนี่ย ผมบอกได้เลยมันดูยังไงมันก็ไม่มีอารมณ์ อารมณ์เนี่ย มัน มันทะลุทะลวงอย่างเดียว นะ ความโลมานมันก็ไม่มี ใช่ไหม ปฏิกิริยาเนี่ย ถ้าไม่มีหงส์ มังกรก็ไม่มี มันก็ไม่ ไม่เลิงล่า
อืม
ใช่ไหม
ใช่ใช่
มังกรเนี่ย จะเรียก มันฉายเดี่ยว มันไม่มีหงส์ นางพญาหงส์มา ไล่ลำฟ้อนมันก็ไม่มีความสะสวย อ่า คุณแซมเห็นไหมว่าเรื่องพวกนี้ มันสำคัญ
อ่า
แล้วปีปีนี้มันเป็นปี
มันเป็นกรอบคู่กัน
เป็นปีที่แหมมันมาลงตัวแล้วก็ลงเอย แล้วมันก็มาพอดีโอ้โหแหม ทุกอย่างมันมา มันมาแซมแล้วก็มาพอดีจริงๆนะแม่ เออแล้วปีนี้นะมันเป็นปีอะไรรู้ป่ะปีสองสามเนี่ยคศสองศูนย์สองสามเนี่ย สองสามใช่ไหม จริงๆเนี่ยมันเป็นปีของ ปีสองหก มันก็สองหกนะทำไมมันเอ๊ะมันนี่มันคือหลักการนะ แบ่งแบ่งหลักของฟิสิกส์ นะ แบ่งหลักของฟิสิกส์แหม คนอายุหกสิบ โดยเฉพาะหกสิบเอ็ด หกสิบสองเนี่ยกำลังเนี่ย <laughs> กำลังมีมนต์ขลัง กำลังที่จะ เป็นใหญ่ สิ่งพวกนี้ใครจะไปเชื่อ ใช่ไหม มันเหมือนเนี่ย สองก็แตกกอง สามก็แตกกองแต่พอเวลามันผสมผสาน ใครจะไปเชื่อว่า อิทธิพลพวกนี้มันจะกลายเป็นเรื่องพวกนี้ มันเหมือน มันเหมือนหลัก คณิตศาสตร์แต่ไอ้นี่หลักการตรงนี้มันเป็นเรื่องของ คาบวิชาฟิสิกส์ที่ไม่ธรรมดา พอมันพลิกมันผวนมันผันไปปุ๊บเนี่ยโอ้ สองสามมาแรง แล้วโดยเฉพาะ สองสามมันหกนะ สองหนึ่งสองเออสองสองสี่สองสามหก <laughs> มันเป็นไอ้
ลงหกบทนะ
การร่วมสมัยของระบบจริงๆ <coughs> มันเหมือนไอ้คณะดนตรีวัยรุ่นที่เขาเอาไอ้การท่องแบบสุดคูณเนี่ย ซึ่งผมก็จำจังหวะไม่ได้นะจริงๆก็อยากจะมาร้องร้องแบบคนแก่ร้องเหมือนกันเออมันมันก็เข้าท่าดีแต่ว่า ไอ้สิ่งพวกเนี้ย มันเป็นการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงและการ ร่วมยุคร่วมสมัย ใช่ไหม ไม่ใช่ เอาความคิดของคนแก่ นะ มาปกครอง อย่างหมดสภาพ นะ แล้วก็ไอ้ความคิดที่ดูเหมือนเขาเรียกว่าแก่แดด ที่แก่แดดเนี่ยจริงๆก็ อยู่วัยละอ่อน ก็พยายามที่จะควบคุมแต่ที่สุดท้ายแล้วมัน ต้นไม้เนี่ย ไอ้ยอดอ่อนมันกลับไปเลี้ยง ไอ้โคนที่มันแก่ ใช่ไหม แก่อยู่ได้ก็เพราะยอดอ่อน นะ ไอ้ยอดอ่อนชูช่อได้ก็เพราะว่าไอ้แก่มันพยายามที่พยุงร่างให้ยอดอ่อนมันได้พลิ้วได้ไหว
อืม
ไอ้หลักการตรงนี้ต้นไม้มันสอนเรื่องการผสมผสานในระบบ ของความคิดนะ
อ่าใช่ ต่างคนต่างทำหน้าที่ผสมผสานอืม
คือตรงนี้ ถ้ายิ่งร่วมยุคร่วมสมัย มันจะทำให้เกิดปฏิกิริยาที่ไม่ธรรมดา นะ
ใช่ใช่
แต่ไอการที่มันเกิดไม่ธรรมดาเนี่ย ใช่ไหม โดยเฉพาะ เมื่อวานเราพูดกันเรื่อง อะไร เรียกการประกวดประขันรสชาติอาหาร
อืม
นะ เราเอาใกล้สุด ก็คือ จีน จีนกับไทยเนี่ย จริงๆมันก็หายเดียวกัน <laughs> ใช่ไหมจีนเนี่ยอยู่อันดับที่สิบเอ็ด นะ แต่เหนือจีนขึ้นไปมันมี อเมริกา รสชาติแฮมเบอร์เกอร์มันกลับไปอยู่อันดับที่แปดนะ <laughs> เห็นนะเหนือกว่าจีนได้อีกอะ แล้วไทยไปอยู่อันดับที่เท่าไหร่ เออเห็นไหมไทยไปอยู่ที่สามสิบโอ้โหมันเป็นอะไรที่มัน
สามสิบสามสิบ
มันพลิกมันผันมันอะไรเนี่ยไม่ธรรมดา ใช่ไหม ตอนนี้ ไอ้เมื่อวานเราก็มาคุยกัน มาสำรวจพยางค์การตั้งชื่อพรรค อ่า พรรค ที่จะเกิดก็เรียกการผันแปรและผันผวนมีชื่อพยางค์สามพรรคโอ้โหไปมี สามพยางค์ ใช่ไหม ก็ไปสำรวจกัน ว่าสามพยางค์ มันมีพรรคไหนบ้าง ไอ้สองพยางค์มีพรรคไหนบ้างเออนี่ไงเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยเห็นนะ อย่างเมื่อวานเราก็ยกตัวอย่างอย่างสองพยางค์ก็จะมี ก้าวไกล เพื่อไทย
ไทย
เออ ส่วนสามพยางค์
ไทยสร้างไทย
ไทยสร้างไทย อนาคตไทย อนาคตไทยมันสี่พยางค์
สี่พยางค์ สี่พยางค์สี่พยางค์
นะ ไอ้ที่สี่พยางค์เนี่ยเมื่อวานเราก็พูดไปแล้ว อย่าง รวมไทยสร้างชาติก็สี่พยางค์ไอ้ตรงนี้มันเป็น
สร้างชาติ
square อ่ามันเป็น square แล้วมันเป็นก็เลขสี่ที่ไม่ใช่สี่ อ่า สี่ตรงนี้สี่ที่ไม่ใช่สี่สี่เนี่ยจริงๆมันเป็นอะไรที่มันเหน็ดเหนื่อยมาก มันเหน็ดเหนื่อยมาก นะ ผมบอกได้เลยการตั้งชื่อพรรคเนี่ยก็มีความ โคตรสำคัญเลยเพราะว่าคนเรามันยึดกับความเชื่อ มันยึดกับความเชื่อยึดกับตัวเลข เลขสี่ดูดีแต่จริงๆเลขสี่มันก็คือเลขโลง โลงมันก็สี่เหลี่ยมอยู่แล้ว ใช่ไหม โลงก็สี่เหลี่ยมอยู่แล้วแล้วการยึดถือในลักษณะพวกนี้มันก็คือ สุดท้ายแล้วมันก็ตายโลงทั้งหมด ได้ไหม มันหนีไม่พ้นโลง การที่ก็เรียกการที่จะเข้าใจสี่ มันต้องเข้าใจพุทธ พุทธ มันคือหลักเศรษฐศาสตร์ หลักการเงิน นะ จริงๆในหลักการเงินเนี่ย ไอ้เงินเนี่ยมันก็มาคู่กับอาหาร นะไอ้เงินเนี่ยมันก็มาคู่กับอาหาร อาหารกับเงินเนี่ยมันถึงเป็นตัวก็เรียกว่ามันเหมือนมันอยู่คู่กัน มีเงินซื้ออาหารได้ แต่มีทองซื้ออาหารได้ไหม
ต้องไปแลกเป็นเงินก่อน
ต้องแลกเป็นเงินก่อน ซึ่งคำ เมื่อก่อนนั้นก็จะพูดว่าโอ้มีทองนี่นับว่าพี่เนี่ย นะ มีเงินนับว่าน้องมีทองนับว่าพี่แต่ตรงนี้มันไม่ใช่แล้ว <laughs> มันไม่ใช่แล้วนะ เพราะว่าณปัจจุบันเนี่ยไอ้น้องเนี่ย มันน่ารักกว่าพี่แล้ว พี่เนี่ยมันบานไปหมดแล้ว
แซงหน้าพี่อะ
อ่ะ มันบานไปหมดแล้ว มันเหมือนไอ้นี่เลยไอ้เพลงมัน เพลงสมัยที่ไอ้ใครร้องนะ บัวตูมบัวบานนะ พรพิลมเนี่ยนะ
อ่าใช่ใช่พรพิโร
เอ่อพรพิลม <laughs> พรพิลมพูดเรื่องบัวตูมบัวบานเนี่ยชัดเจนที่สุดเลย ใช่ไหม เพราะว่า ทุกคนเนี่ย ง่ายๆอ่ะ อยากจะชมเชยบัวตูมมากกว่าบัวบาน นะเพราะบัวบานมันบาน มันบานแล้วมันไม่หุบแล้วไง ใช่ไหม เปรียบเหมือนอิสตรี ใช่ไหม อิสตรีเนี่ย ถ้าเป็นผู้หญิงบานฉ่ำมันก็โอเค ร่วมยุคร่วมสมัยได้ นะเพราะว่า บัวตูมยังไงมันก็สุดท้ายมันก็มาเป็นบัวบาน นะ คำร้องของแม่พรพิรมเนี่ยบัวตูมบัวบานนี่มันไม่ธรรมดาซึ่งจริงๆมันก็มาเกี่ยวข้องกับเรื่องพวกนี้ ใช่ไหมมันเกี่ยวข้องกับเรื่องอารมณ์ นะ ตอนเนี้ย ปีพศเนี่ยจริงๆเนี่ยพศเนี่ยมันก็พศหกหก หกหกมันก็คือหนึ่งหนึ่งเพราะหนึ่งกับหกเนี่ยมันตัวเดียวกัน นะ คือสังคมไทยตอนเนี้ย โดนสังโดนจีนเนี่ยก็เลยกลืนมา เกือบเต็มร้อยแล้ว นะ เพราะจีน วัฒนธรรมก็เชื่อเรื่องเทพ เรื่องเทพเจ้า การบูชาเทพเจ้าการบูชาเทพ คนไทยก็ บูชาเทพ ไม่รู้เทพองค์ไหนกูบูชาหมด <laughs> เอาเทพมาจากไหนกูบูชาหมด
เต็มเต็มบ้านเต็มเมือง
เออเอาเทพจากจีนมากูก็บูชาเทพจีน เอาเทพมาจากนู่นมาจากอะไรอะมาจากไอไอแกเรียกอะ จากแดนดินแดนชมพูทวีปโอ้โหนั่นสารพัดเทพเลยได้ไหม สารพัดเลยเพราะว่าเทพตรงนั้นเรา เกิดมาก่อนศาสนาพุทธอีก อ่า
อืม
ใช่ไหมเพราะศาสนาฮินดูเนี่ย เขาบูชาเรื่องเทพ เขาถือว่า ศาสนาทางพราหมณ์ เหนือก็พุทธเยอะ เออ เหนือก็พุทธเยอะ เห็นไหมเพราะปฏิกิริยาตรงเนี้ย ถึงได้บอกว่า ทำไมปีนี้ มันเป็นปีที่ เราเนี่ยสมควรที่จะต้องมา check balance ต้อง check balance ไม่ใช่ให้ ก็เรียกว่าให้อิทธิพล อิทธิพลของเทพเนี่ย มากลืน แผ่นดินไทยไปโดยไม่รู้ตัวเลย เพราะ เราเนี่ย บริโภคไอ้สิ่งที่มันอันตรายสุดๆคือจินตนาการ คนจนนี่จินตนาการเยอะ จินตนาการเยอะมาก ไอ้ตัวที่มันปรุงจินตนาการได้ดีที่สุดเนี่ยมันคืออาหารทางอารมณ์ แล้วอาหารที่ทำให้เกิดอารมณ์ คุณแซมว่าเกิดอะไร
อาหารที่ทำให้เกิดอารมณ์ อืม คืออะไร
มันก็คืออาหารสมองนี่ เพราะว่าปฏิกิริยาตรงเนี้ย อาหารสมองเนี่ยมันผ่านโครงสร้างของระบบ network เลยไหม มันรวบรวมโครงสร้างทั้งสีทั้งแสงทั้งเสียงอยู่ในระบบ สมาร์ทโฟน เห็นไหมมันอยู่ในสมาร์ทโฟนนะ วันๆนึงไม่ต้องอะไรละแต่ละคนเนี่ย ตอนนี้แหละ ใช่ไหมอิทธิฤทธิอิทธิเดชของอาหารตรงเนี้ย มันคลุมไปทุกพื้นที่ วัฒนธรรมเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไป การค้าการขายมันก็เลยกลายเป็นว่า ตอนนี้มันค้าขายโดยระบบก็เรียกไอ้คนทำงาน ทำงานวันวันหนึ่ง ให้กับไอ้ไอ้ส่วนที่มันเป็นงานที่เขาจ้างมาเนี่ย หกสิบเปอร์เซ็นต์ ไอ้สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็หยิบสมาร์ทโฟนขึ้นมาจิ้มช็อปออนไลน์กัน ช็อปจนกลายเป็นพูดง่ายๆว่ามันล้น ความอยากนะมันเกิดขึ้น เห็นไหมอิทธิพล อิทธิพลของสื่อเนี่ยมันมหาศาล โครงสร้างที่มันมาอยู่ตรงนี้มันคืออิทธิพลของคาร์บอนนั่นเองคาร์บอน จินตนาการไปตัวแล้วมันซื้อซื้อซื้อกูซื้อออนไลน์กูซื้อไปไม่รู้จะ เท่าไหร่นะ มันเยอะแยะไปหมดอ่ะ ซื้อจนล้นแต่พอที่สุดแล้วมัน มันไม่ได้เอาไปไปทำอะไรเลยมันก็เลย สร้างก็เรียกว่าทำให้เขาเรียกชั้นบรรยากาศโลกกลายเป็น ก๊าซเรือนกระจกเป็น <coughs> คุณแซมเห็นหรือยังว่าปฏิกิริยาตรงนี้ว่ามนุษย์เนี่ย มนุษย์เนี่ยกำลังทำลายมนุษย์ด้วยกันเอง
ใช่
ไม่เข้าใจ ใช่ไหม เพราะไม่เข้าใจ ตอนนี้เนี่ย เราเนี่ยต้องก็เรียกกันจริงๆเนี่ยเราก็กำลัง สนับสนุนให้เกิด เรียกกัน แม่ทัพที่เป็นอิสตรี คือฝ่ายบริหารประเทศเนี่ยอยากให้มีก็เรียกนารีขี่ม้าขาว อ่ะ คุณแซมคิดว่าเป็นไง
ก็ ก็ยังดีกว่าเป็น นักรบ <laughs> ดีกว่าเป็นนักรบแน่นอน เออ
<coughs> ปีนี้เป็นปีสตรีจริงๆนะ
ใช่เป็นปีอิสตี
ไอ้ที่ว่าบอกว่าปีปีอิสตรีมันมีวันมีวันไม่ใช่นะปีนี้แหละเป็นปีอิสตรี
ใช่ใช่ใช่
ปีที่จะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย ต้อง check balance นะ ต้องสร้างมุมมองที่มัน ต้อง ก็เรียกร่วมยุคร่วมสมัยได้ นะ อ่อนแก่อยู่ด้วยกันได้
ใช่อ่อนแก่ต้องอยู่ด้วย
จะอ่อนหรือแก่ ก็ต้องอยู่ด้วยกันได้ ต้นไม้สอนให้ เราเนี่ยเข้าใจอย่างชัดเจนเลย ต้นอยู่ได้ก็มียอดอ่อนช่วย ยอดอ่อนชูช่อ ก็เพราะต้นเป็นตัวก็เรียกพยุงให้ยอดเนี่ย ได้พลิ้วไหว เพื่อจะเติบโตมาเป็นส่วนหนึ่ง ของโครงสร้างต้นไม้ มันชัดเจนที่สุดเลยคือมันเอื้อซึ่งกันและกัน มันสอนซึ่งกันและกันนะ ไม่ใช่มาโอ้มาสอนกันแล้วก็มาก็เรียก อะไรก็ไม่รู้นะ ทุกวันเนี่ยก็เอามาใส่หัวกันทุกอย่างนะทำให้เกิดความชิงความชังความชอบ แล้วก็ยังยึดถือในสิ่งพวกนี้กลายเป็นเรื่องวัฒนธรรมที่เขาอ๋อ ชาติมึงก็เท่านี้ ทั้งชาติมึงก็เท่านี้ แก่ไปมันก็เห็นชัดแต่ว่ามันก็แค่นี้ มันไม่สามารถที่จะทำต้นให้เป็นใบได้ ไม่สามารถเข้าใจใบให้เป็นต้นได้ โอเคเขามาเตือนแล้วว่าใช้เวลาเยอะแล้วเดี๋ยวเรามาว่ากันอีกสักคลิป
ได้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ